เล่นได้ยังปะเล่นได้ไหมเนี่ย โอเค น่าจะได้แล้วเนาะ โอเค สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งกับลูคาเอลหรือ Old Game Memory นะครับ แล้ววันนี้เรากลับมาที่ Another Eden กันอีกครั้งหนึ่งครับผม มา ลุยกันเลย ลุยกันต่อเลยดีกว่าครับผม อืม อืม อ่ะพวกเธอ ขอโทษนะ ที่มาช้าไปหน่อยขอบใจมากนะที่ช่วย ที่แบบนะพาเด็กๆกลับมา อีแวน ยินดีต้อนรับกลับมานะแมรี่ เออ เธอนายเป็นคนส่งเด็กๆไปหาฉันใช่หรือเปล่า ใช่แล้วแหละ ขอบใจมากนะอีแวน This must be hard นี่น่าจะเป็นเรื่องยากสำหรับนายนะ นายควรที่ไปพักผ่อนหน่อยนะ อืม อืม คือไม่อยากให้นายฝืนไปมากกว่านี้ อือฮึ ฉันไม่ได้ฝืนอะไร Why pretend thank you ก็นะฉันจะแกล้งไปทำไมอะเนาะ นะ แต่ยังไงก็จะขอบใจนะแมรี่ อือฮึ And did do and do as suggest and leave to take some rest call me ครับผมก็จะ อีแวนก็จะทำตามแมรี่บอกเนาะเขาก็จะไปพักผ่อนต้องการอะไรก็เรียกได้เมื่อนั้นครับผม แน่นอนครับผม เล่นเกมแล้วแบบไม่มีเสียงเพลงนี่แบบว่าเซ็งอยู่นะ <laughs> พอผมใช้ไมค์แล้วแบบว่า ไม่มีเสียงเลย พวกนายจะทำอะไรกันล่ะตอนนี้ อ่าฮะ On your face I'm assume you think the plan must be stopped อ่าฮะ ก็คือจากสีหน้าของพวกนายแล้ว คือไอ้ต้นไม้นั้นต้องถูกจัดการใช่ไหม ต้องการจะฆ่ามันหรือเปล่า เหมือนสิ่งที่พ่อฉันทำ Actually I think we should make sure we all the same page first. Lot I wanted to ask you ก็ครับผมก็คืออยากจะให้ไอ้นี่อยากจะให้พูดให้เข้าใจกันก่อนครับผม เพราะว่าโนนาเองก็อยากมีอะไรหลายอย่างที่อยากจะถามแมรี่นะ Have we been through the other time loop huh? I imagine this thing only we can tell you ก็คือนะนี่คือสิ่งที่เราอยากจะบอกนะเธอ เพราะเราผ่านอะไรมาหลายๆอย่างแล้วเนาะ Once you are คือพอแมรี่เข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว เราก็จะได้ลุยแผนต่อไปได้ง่ายๆ ง่ายขึ้นเนาะ เอางั้นก็ได้ เราก็เล่าให้แมรี่ฟังนะว่าเรื่องเป็นไงมาไงนะ อืม อืม โอ้คือเรื่องเป็นอย่างนี้นี่เองนะ อืม Unless we do something, the children will meet a terrible fate. We have to stop. ถ้าเกิดเราไม่ทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะเด็กๆจะเจอกับ พูดยังไงดีโชคชะตาอันโหดร้ายแล้วกันนะเออ อือฮึ But it's a person, so we can แต่ว่าไอ้เจ้าต้นไม้นั่นนะมันเป็นมนุษย์เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเราไม่ควรฆ่ามัน อือฮึ โลกสวยสุดๆบอกเลย อือฮึ About that thing for ครับผมก็คือแมรี่เนี่ยนะ เฝ้ามองไอ้ต้นไม้นี่มานานกว่าพวกเราเฝ้ามองมันมานะเออเพราะฉะนั้นแมรี่น่าจะรู้มากกว่าคนอื่นเนาะอืม And thinking about it, I feel like killing it really was the ครับผมก็คือตอนนี้แมรี่คิด จากสิ่งที่แมรี่คิดมานะคือการฆ่ามันเป็นอะไรที่ถูกต้องที่สุดแล้วแหละ Dream like face similar in this stupid island. ฮึ ฮะ Whatever this thing is, if there's a chance I will see or harm ครับผมก็คือเรื่องประมาณว่าเรื่องนี้มันควรจะจบลงได้แล้วเนาะแล้วก็ควรที่จะจัดการไอ้เจ้า ต้นไม้นี้ซะเพราะว่ามันมีผลเสียมากกว่าผลดีเนาะถ้าเกิดไม่ระวังแล้วก็มันจะทำร้ายคนอื่นเอาได้ Then perhaps my father was the right choice. อ่ะฮะ แล้วฉันคิดว่าพ่อฉันเลือกถูกแล้วที่ฆ่ามัน อืม That said, I feel so just awakened from ครับผมพอพูดอย่างนี้ออกไปแล้วเธอทำให้เธอรู้สึกว่าเออเธอตื่นขึ้นมาจากความฝันเลยเนี่ย อืม I'm not confident นะ Hmm? I'm not confident that I'm able to think right. I can even say แต่ว่าตอนนี้คือแมรี่ก็บอกว่าเออเธอคิด เธอ จากเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นมาทำให้เธอคิดแบบว่า ดีๆไม่ได้อะเออเพราะฉะนั้นจะให้เราจัดการ เพราะตอนนี้เธอแบบว่าเหมือนกับว่า คือไม่อยู่ในสถานการณ์ที่จะคิดได้อะ ดีไม่ดีอาจจะเป็นบ้าไปแล้วก็ได้ใครไปรู้อะไรประมาณนี้ แมรี่ อือฮึ If I can trust myself, perhaps I should listen. ถ้าเกิดฉันไม่สามารถเชื่อใจตัวเองได้ ฉันคิดว่าฉันน่าจะเชื่อใจพวกนายได้นะ อะไรประมาณนี้ อืม ว่าไง คิดว่าไง เจียนไหม เออ มาริเอลว่าไง อืม ฉัน For the children's sake, I can help but feel this danger in the bud ครับผม โอ้โห เดี๋ยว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 อันนี้ไม่แน่ใจนะ มันเป็นสรุปก็คือฆ่าใช่ไหม อืม However เหรอ แต่ว่ายังไง แต่ว่ามันเป็นมนุษย์ อืม they อ่าฮะ they but ฮะ I don't know if I can really express ก็คือมันไม่ใช่แค่ว่าไอ้นี่มันเป็นเหมือนมนุษย์นะ มันยังมีเรื่องอื่นอีก If we pick the plant, would it really be an different from putting children eyes ฮะ If we pick the plant เหรอ would it really be any different from pulling the children eyes out ก็คือถ้าเกิดเราดึงมันออกมา มันจะต่างอะไรกับการถอนตาของเด็กๆหรือเปล่า อืม ควักดวงตาออกมาอะไรประมาณนี้ And once I thought that I couldn't stop thinking about it คือพอคิดอย่างนี้ทำให้มาริเอลหยุดคิดเรื่องนี้ไม่ได้เลยทีเดียว อืม Are you saying we should see that a plant the same way we see the ฮะก็คือเราอยากจะรักไอ้ต้นไม้เนี่ยให้เหมือนเด็กๆเว้ย Maybe it's just a feeling so I can คือมันเป็นแค่ความรู้สึกของมาริเอลครับผมน้องเขาไม่รู้จะอธิบายยังไง But this is how เออแต่ว่านี่คือสิ่งที่น้องเขาคิดอ่า Well, that what you do with this thing เออแล้วสรุปจะทำยังไงกับมันละเนี่ยเฮ้เออฆ่าก็ไม่ได้แถมยังถ้าเกิดเลี้ยงไว้มันจะเป็นอันตรายต่อเราใช่ไหมเออ อืมก็แมรี่ก็จะให้มาริเอลเป็นคนตัดสินใจเลยครับผม อืม At the very last you have a better chance than I do เพราะว่ามาริเอลการกระทำของมาริเอลมีผลมีโอกาสสำเร็จมากกว่าการกระทำของแมรี่ครับผมอืม Well That I must sound a little sneaky of me to say this when I didn't really know what ครับผม ก็คือน้อง การพูดของน้องเขาเหมือนกับว่า โออาไปนิดนึงนะเพราะน้องเองก็แบบว่าไม่รู้ว่า มันจะได้ผลไหมน้องเองก็ไม่รู้ครับผม But instead of pushing our will on you, I think it final decision would be should come from you. โยนกันไปโยนกันมาอย่างนี้แหละ เอ้ยก็คือนั่นแหละครับผมแมรี่บอกให้มาริเอลเป็นคนตัดสินใจมาริเอลบอกให้แมรี่เป็นคนตัดสินใจครับผมนั่นแหละขอบใจ อือฮึ อืม I think best way ครับผม ต่างคนก็ต่างคิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งควรที่จะเลือกครับผม ทำไมฉันล่ะ อือฮึ This may be a little off topic คือสิ่งที่การอธิบายของมาริเอลหลังจากนี้อาจจะค่อนข้างที่จะไม่ตรงประเด็นสักเท่าไหร่นะ But up till this point, knowing what you imagine and see the state of this island, it's got me to against the feeling as thought ก็คือหลังจากที่เรา เห็นว่าพวกนี้ ผ่านอะไรมามั่งทำให้น้อง พูดยังไงดีทำให้น้องแบบว่า ตัดสินใจไม่ได้พูดอย่างนี้แล้วกันนะอ่าฮะ อ่าฮะ have to save the here for a reason and I need ก็คือ มีเหตุผลที่น้องต้องมาอยู่ที่นี่และน้องเองก็อยากจะช่วยทุกคนที่นี่ I was thinking about huge difference between wanting to save someone and forcing salvation upon them ครับผมก็คือตอนนี้น้องกำลังคิดถึงเรื่องอันนี้ช่วยชีวิตคนหรือช่วยคนอื่นรอดหรือว่า บังคับไม่ใช่สิ มัดมือชกอะโดยการให้ความรอด กับคนอื่นแทนอะไรประมาณนี้ ก็คือให้โดย คือให้แล้วอีกคนนึงรับโดยสมัครใจกับอีกอันนึงคือให้โดยที่ยัดเข้ามือให้เลยอะไรประมาณนี้ แล้วอีกคนนึงต้องรับอะไรประมาณเนี้ยI guess I when for of saving you have ก็คือเพราะว่า มาริเอลเนี่ยนะคิดแต่เรื่องจะช่วยแมรี่ครับผมเลยทำให้การตัดสินใจของเธอ มีความเสี่ยงที่จะผิดพลาดได้สูง Sure that I will save you, I will guide you, I will protect you, but now I'm not sure ครับผมก็คือเมื่อก่อนอะ มาริเอลบอกว่าเธอแน่ใจเลยว่าจะสามารถช่วยแมรี่ได้นำทางแมรี่สู่ทางสว่างได้และปกป้องเธอได้แน่นอนแต่ตอนนี้กลับ ไม่มั่นใจแล้ว อืม No national that I should save you was wrong big อ่าฮะก็คือการที่ฉันคิดว่าฉันจะช่วยเธอเนี่ยความรู้สึกเนี่ยมันผิดมาตั้งแต่ต้นแล้ว อืม อืม I don't need to guide you. If you end up being safe, then that's great. Huh? Rather than how it should be, just like how shouldn't act, we are able to change your mind after all. อือฮึ The moment in that there was something we taught me all about priesthood. Do you remember? อะไรวะเนี่ยมันทำไมพูดวนไปวนมาอย่างงี้วะ อืม ก็คือก็ พูดยังไงเดียตรงเนี้ย เนี่ยนะ อ่าฮะ I don't need to guide you ก็คือเราไม่จำเป็นต้องนำทางน้องอ่าฮะถ้าเกิด being safe แต่ถ้าเกิดน้องอ่ะ ได้รับ ก็คือสามารถได้รับความช่วยเหลือได้ก็ดีได้รับ ความช่วยความรอดได้ก็ดี แต่ว่านี่ก็โยงเข้ามาว่า how มี like นะก็คือเหมือนกับสิ่งที่เด็กๆกระทำ ที่สามารถเปลี่ยนใจเธอได้อะฮะยังจำสิ่งที่ฉันพูดเกี่ยวกับการเป็น แม่พระให้ได้หรือเปล่าก็จำได้เนาะแล้ว actually face she never really talk about the temple all that much. When I was little I used to run off training ก็คือนั่นแหละ ตอนสมัยเด็กๆแมรี่แบบเอ้ยไม่ใช่มาริเอลเคยหนีนะเพราะว่า เข้มงวดเกินไปอะไรแบบนี้ Also be by my side comfort me อ๋อ นี่น่าจะเป็นยีฟาครับผมพอมาริเอลหนีใช่ไหมยีฟาก็มาตามมาปลอบอ่ะ อือฮึ I suppose she just stay with me and I was able to find the answer within myself ก็คือเพราะว่ามี ยี่ฟาอยู่ด้วยทำให้มาริเอลกับว่า เหมือนกับว่าตรัสรู้ได้ด้วยตัวเองอะว่าเออคำสอนนี้มันมีไว้เพื่ออะไร นั่นทำให้ฉัน happy มาก อือฮึ มา feeling ถึงแม้ตอนนั้นฉันจะยังเด็ก และยังไม่รู้อีโหนอีเหน่แต่ฉันก็ยังจำความรู้สึกนี้ได้ดี อือฮึ มันยากที่จะอธิบายนะ Answer I found was that I don't wish to be a priestess who led another คือสิ่งน้องไม่อยากจะเป็นแม่พระที่ นำคนอื่น To me what สิ่งที่สำคัญสำหรับฉันคือ when everybody is lost to stay by their side คือถ้าเกิดมีใครสิ่งที่น้องอยากทำคือถ้าเกิดน้องเจอคนที่หลงทางก็อยากจะอยู่กับคนคนนั้นนะผมก็คือแบบว่าเหมือนกับว่าบอกว่าไอคนที่หลงทางอยู่ไม่ได้อยู่คนเดียวนะอะไรประมาณนี้ Not to let go of their ก็คือนั่นแหละไม่อยากจะปล่อยคนนั้นให้แบบว่ารู้สึกว่า อยู่คนเดียว ก็คืออยากจะ อยู่รับฟัง ช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ย อือฮึ ก็คืออยากจะอยู่เพื่อ ก็คือไม่ได้อยากจะจูงจมูกแต่อยากให้คนคนนั้น กลับมาสู่ทางสว่างได้ด้วยตัวเองอะไรประมาณนี้อ่าฮะ should be the one if อ่าฮะ อ่าฮะ may come อ่าฮะ การกระทำนี้อาจจะทำให้มันอาจจะส่งผลไม่ดีนะแต่ว่า I stay with you until แต่ว่าฉันก็จะอยู่กับเธอจนถึงวินาทีสุดท้าย อืม ฮะ นั่นแหละ อือฮึ My answer to what you learned before back in the forest ก็คือเนี่ย ประมาณว่าจะช่วยฉัน แค่แป๊บเดียวช่วยฉันนานกว่านี้หน่อยนึงหรือจะช่วยฉันจนถึงจุดสุดท้ายประมาณนั้นใช่ไหม อืม อือฮึ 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 เป็น for off the mark I don't fit to be a priestess right now อืม ไม่มี the reason why อ่ะฮะ ก็คือ สิ่งที่แมรี่เอ้ยมาริเอลทำมาตอนนี้คือในสายตาของเธอคือผิดมาโดยตลอดครับผมมันไม่ใช่ แม่พระที่เธออยากจะเป็นครับผมและแมรี่ทำให้เธอเห็นข้อนี้ทำให้เธอตาสว่าง มาริเอล so very good and you are ครับผมก็คือแบบ มาริเอลนี่เป็นคน เปิดเผยนะเป็นคนที่ เป็นคนจริงอ่ะ เออคิดงั้นเหรออือฮึ อ่ะฮะ Stay far from ครับผมมันออกนอกเรื่องไปไกลมากเลยเนี่ย เออสรุปคือจะฆ่ามันหรือจะเอาไงกับมันกันแน่ เออ อืม you wanna choose อ่ะฮะ any decision ครับผมสรุปก็คือให้แมรี่เป็นคนเลือกอยู่ดี Choose for ก็คือนั่นแหละนะ นี่คือเหตุผลว่าทำไม มาริเอลอยากให้แมรี่เป็นคนเลือก เพราะว่า ถึงแม้แมรี่จะหลงทาง มาริเอลก็อยากจะเป็นสาย support จนถึงวินาทีสุดท้ายไม่ว่า ผลมันจะออกมาเป็นยังไงนี่เองครับผม เพราะฉะนั้นอยากให้แมรี่เป็นคนเลือก อืม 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 I'm basically you are trying to push ครับผม <laughs> นั่นแหละ สรุปก็คืออยากให้ ความภาระทั้งหมดอยู่บนบ่าของแมรี่นั่นเอง นั่นคือสิ่งที่แมรี่พูดนะ มารี่บอกเปล่าเปล่าไม่ใช่นะ ฉันพยายามที่จะ เออพอเหอะ <laughs> แหม แมรี่บอกเอ้ยล้อเล่นเฉยๆอืม อือหือ อือหือคือทุกคนคิดแบบเดียวกันกับมาริโอไหม อืม อือหือ ครับผมสรุปก็คือแมรี่เลือกไปเลย อือหือ อือหือ ยังไง ฮะ ไม่ฆ่าครับผมทิ้งมันไว้งั้นแหละ อืม ปล่อยให้โตเนี่ยนะใช่ แต่มันอันตรายนะ ถามเพื่อก็ไหนบอกว่าจะให้แมรี่เป็นคนตัดสินใจแล้วไงเขาตัดสินใจมาอย่างนี้เขาตัดสินใจอย่างนี้ไงจะถามอีกทำไม เอ้ย ไม่เข้าใจว่างงอืม อืม อืม อือฮะ Upside taking the life of an unknown being they are something in the same manner right thing is to keep it close and to take responsibility to watch it over. But that doesn't mean leave it alone. I will protect the children. I will give them the right education and teach them the dangers of this thing. อืม ก็คือ ถึงแม้จะปล่อยมันไว้แต่ก็ไม่ได้ว่าจะให้มันทำตามใจได้ครับผมแมรี่ก็จะ อันนี้สอนเด็กๆครับผมว่าอันนี้มันอันตรายขนาดไหนอืม keep them อะฮะก็คือแล้วเป็นหน้าที่ของพ่อแม่ที่จะ ไม่ให้พยานอันตรายใดๆเข้าสู่เด็กเข้ามาหาเด็กๆเนาะ อือฮึ อืม over the thing แล้วในช่วงเวลานั้นแมรี่ก็จะเฝ้ามองไอ้ต้นไม้นี้ด้วย I will study it นะฮะ I continue to record อ่าฮะก็คือจะทำวิจัยต่อจากพ่อครับผมว่าเออไอ้นี่มันเป็นยังไงกันแน่ อือฮึ and harmful I will try to prevent it ถ้าเกิดมันเป็นอันตรายเธอก็จะพยายามป้องกันมันให้ได้ อือฮึ This time I want to see what happened อยากรู้จริงๆครับผมว่าครั้งนี้มันจะเป็นยังไง อืมเพื่อมันไม่นี่มันไม่ใช่การแก้แค้น but simply as a person born in a land อือฮึ ก็คือมองมันในไม่ใช่ว่ามองในเป็นสิ่ง เป็นในทางที่จะช่วยแก้แค้นคนบน คนในหมู่บ้านแต่ว่ามองมันในฐานะที่ว่ามันเป็นคนหนึ่งที่เกิด ใน ดินแดนแห่งนี้เออ to me to me เออครับผมก็นะขอบใจแมมาริเอลครับผมอืมฮะ อืม you see you should have said anything you are อ่าฮะ อ่า ผมชักจะเริ่มเบื่อ <laughs> อือฮะ อือฮึ seem to mean it took both you to come to the right answer อือฮึอือฮึ เหรอ อืม อือฮึ อ่า thank for ครับผมอือฮึ อืม อือฮึ I perhaps learn a little more about how to deal with people like me อือฮึ ครับผมก็ ไมลี่ก็บอกว่านี่ถือ เรื่องทั้งหมดนี้ก็ถือเป็นไอ้นี่แล้วกันนะ ถือว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตของมาริเอลแล้วกันว่าเออต่อไปต้องทำยังไงต้อง เออรับมือยังไงกับคนอย่างฉันอะไรประมาณนี้ ไม่นะเตอร์ก็คืออย่าให้คนอื่น มาทำให้เราจิตใจโลเลโอ้ตรงนี้เป็นคำสอนได้ดีเลยครับผมอืม จงเป็นตัวของตัวเองครับผมอย่าให้ใครมาเปลี่ยนเราได้นะประมาณนั้นอืม อือฮึ เออพอเหอะ อือฮึ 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 ครับผมก็ตอนนี้ก็ดึงกลับเข้ามาเรื่องเนาะว่าเออถ้าเกิดจะปล่อยมันให้มีชีวิตต่อไปแล้วจะทำไงกับมันนะอืม Good point we need to find some while anybody is suffering อะฮะอือฮึ so and perhaps we should continue on with the field อ่าฮะ got it อะไรต้องการน้องมีความคิดอะไรดีๆเหรอหืม You and me let's use a pure kettle a great, a great big massive one cover the whole island ฮะ ก็คือจะใช้ท่ารักษานี่นะ ครอบคลุมทั้งเกาะเลยครับผม อืม I don't know if it work or not but if it and this power really can remove the toxic โอ้ ก็จะใช้ power of purification ครับผมทั้งกับทั้ง เกาะครับผมเพื่อที่จะชำระล้าง มลพิษของทั้งเกาะนี้ไป โอ้โห อืม โอเค อือฮึ It may be too difficult to อ่าแมรี่แมรี่บอกว่าถ้าเกิดเธอทำคนเดียวอาจจะยากแต่ถ้าเกิดมีเราสองคนล่ะหืม เออ อืม อือฮะ อือฮะ เนี่ยดันลืมไปว่าถ้าเกิดแมรี่ แมรี่ใช้พลังของเธอจะมีผลกับเธอนะ จะเป็นผลร้ายกับเธอ อืม เอาด้วยซะงั้น อืมอยากทำอะอืม อือฮึ ครับผมก็ แมรี่ก็จะยอมรับครับผมว่าหลังจากนี้ร่างกายเธอจะเป็นยังไงต่อไปก็ไม่ว่าอะไรกันครับผมเธอยอมรับเรื่องนี้ได้ อะ อยากจะแก้อยากจะไถ่บาปตัวเองกับสิ่งที่ตัวเองเคยทำลงไป อะฮะ อืม สรุปก็คือครับผม ทั้งสองคนจะใช้ท่า ชำระล้าง เพื่อที่จะเพื่อที่จะชำระล้างพิษมลพิษของเกาะนี้ไปเนาะ อือฮึอืมนั่นแหละอืม เข้าใจแล้วอือฮึ อือฮึ อืม คุยเยอะอะ อืม อือฮึ อ่า นั่นแหละ อือฮึ อือฮึ Top of โอ้ก็คือจะขึ้นไปบน จะใช้ท่านี้ ตรง ชั้นบนสุด ตรงไอ้นี่ยอดสุดของหอคอยของหอนาฬิกานี้เพื่อที่จะครอบคลุมทั้งไอ้นี่ เออทั้งดินแดนนี้อือฮึ อือฮึ อ่าฮะแล้วเรา ก็คือแล้วเรากับเอลโดกับโนนาจะเป็นคนปกป้องทั้งสองคนนะเออ ประมาณนั้น นี่คือที่ผมอ่านประมาณนะ เพราะมันเยอะเกินไปแล้วผมแบบชักเริ่มเบื่อละ อือฮึก็ได้เงินลองนะครับผม ตอนนี้เราก็เป็นทีมเดียวกันแล้ว อืมฮึเข้ากันได้ดีแล้วตอนนี้ ดีใจด้วย เออ เออโอเคครับผมทุกคน โอ้ จะจบแล้วนี่ เฮ้ย ไม่แน่ ผมว่าอาจจะยาวนานอยู่นะ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ เออ แล้วไว้ค่อยเจอกันครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ